สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้ผมจะมาสอนกดปุ่มเพื่อ
วันนี้ผมมาสอน กดปุ่มเพื่อเล่นนะครับ
เล่น
กดปุ่มทั้งหมดนะครับ
กดปุ่ม
ในแมปนะครับกดปุ่มทั้งหมดในแมป
ใน แมตช์นะครับ จะสอน
สอน skill move ด้วยนะ ครับ
skill move ด้วยนะครับ
สอนคำนี้ skill move เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ
เดี๋ย วมาดูกันนะครับผม
โอเคนะครับ
โอเคนะครับ
ปุ่มแรกนะครับ ปุ่ม
kick off นะครับ กด kick off โอเค นี่คือ
ส่งนะครับ
ปุ่ม เตะนะ นี่คือปุ่มส่งนะครับ
ปุ่มส่ง
มันสามารถส่งไปให้
ปุ่มส่งสามารถ
ฝ่ายเราได้นะครับ
ส่งไปให้คนอื่นได้นะ
แต่ถ้าเกิด
นี่
เราส่งพลาด
เวเล่
มันอาจจะไปฝ่ายตรงข้ามก็ได้นะครับ
มาเทเล่ส่งไปให้ มาร์ติเนสแล้วมาร์ติเนส นี่คือปุ่ม
นี่
ยิงนะครับ
คือการเตะนะครับ
ปุ่มยิง
กดเตะแล้วมันจะ เตะอัตโนมัติเลยนะครับแล้วนี่
เมื่อคุณกดปุ่มยิงแล้ว มันจะยิงอัตโนมัติเลยอย่างนี้
ยิงเข้าแล้วนะครับ โอเคนะครับ
ดูนะ
อันนี้คือ
แต่คุณห้ามกดนานเกินไปไม่งั้นมันจะ
การเตะแบบ
ข้าม
ห้าม การเตะแบบสูงนะ
มันจะ ข้ามฝ่าย
การเตะแบบยาวนะครับ
แล้ว
โอเคครับ
ปุ่มที่สาม
เฮ้ย
เขี่ยไปทำไม
ทำไมมันเคลียร์ออกอะ
โอเค
โอเค
ปุ่มที่สามคือปุ่มแปลนะครับ
โอเคนะครับ
เอาไว้แปลไว้ช่องตรงช่องนะครับ
อันนี้คือ การ
เข้าเลยครับผม
กดแปลนะครับ จะสามารถแปลแบบ
ปุ่มที่สามปุ่ม
แปล
วิ่งเร็ว
ในช่องว่างได้นะครับ อันนี้คือ
ปุ่มที่สี่ปุ่มวิ่งเร็วครับ
กดวิ่งเร็วนะครับ กดวิ่งเร็วจะสามารถให้เราวิ่งเร็วกว่าฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ โอเคนะครับ skill move มั้งหรือเปล่า
คือ ground
อันนี้เรา
pass นะครับ
คือการแปลเหมือนกันนะครับ แต่มันจะมีแปลสี่ท่านะครับ ต่อไปแบบไหนก็ได้ครับ ตามที่คุณถนัดครับ
นี่คือ low deep press เอาไว้ส่งไกลๆ
เข้ายังไม่เข้าเลย เฮ้ยก็ช่วยด้วย โอเค
ปุ่มข้างบนคือล็อก นะครับ เอาไว้ส่งแบบไกลๆแล้วก็ยาวๆนะครับ
นี่คือการ
สามารถเตะจักรยานอากาศได้ด้วยนะครับ
โอเคนะครับ
Pass and go เป็น Pass and go ได้ ดูล็อก
นี่การส่งแบบดิบนะครับ จะส่งแบบ มันจะลอยขึ้นอากาศนะครับ
นี่นะครับ อันที่สอง เอาไว้ ส่งนะครับเอาไว้ส่งแบบ สามารถยิงจักรยานอากาศได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับดูนะครับ อู้ยิงไม่ได้
การชิปนะครับ การชิปส่งนะครับ
ต่อไป skill move นะครับต้องกดตรงนี้ต้องกดตรงนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะเป็น skill move ให้
นี่คือ skill move นะครับ คุณต้องกดซ้ายหรือขวา
แล้วก็
หรือว่ากด
เขี่ยนะครับ
ทีเดียวก็ได้นะครับ skill move
เขี่ ย จะเตะแบบ จะเตะข้ามสนามได้นะครับ แบบนี้นะครับ
นี่คือการเขี่ยนะครับ มันจะทำให้เตะสูงจนออกเลยนะครับ แต่มีผลประโยชน์ก็คือ มันจะสามารถเขี่ยออกไปฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ
นี่นะครับ chip shot นะครับ สามารถยิงพาเลนกาได้นะครับ
อันนี้คือการชิปนะครับ จะสามารถปั่นโค้งหรือว่าทำพาเนนก้าได้นะครับ
จะยิงพาเลนกาหรือว่ายิงปาดเข้าซ้ายนะครับ อันนี้ fake shot นะครับ แล้วอันนี้ power shot
อันนี้ fake shot นะครับ อันนี้ power shot นะครับ fake shot จะสามารถยิงแบบแกล้งๆได้ power shot จะยิงแบบแรงมาก
ข้างล่างสุดคือ
นะครับ
finesse shot
อู้
เอาไว้ยิงไกลเอาไว้ยิงไกลๆนะครับ บอลจะลอยนะครับ
ก็ตา
ขอลองเลย
finesse นะครับ จะสามารถเตะสูงได้นะครับ
แบบนี้นะครับคุณก็ได้แล้ว อันนี้ trigger run นะครับ ส่งแบบที่ส่งนะครับ fake ส่ง แล้วก็ ปัด
โอเคนะครับ
เราได้พเลนก้าแล้ว
นี่ fake shot อันนี้ chip shot นะครับ แต่ไม่เข้านะครับผม
เหมือนคลิปนี้ กดเพื่อทำ skill move ได้นะครับ โอเคครับ ผม
โอเคนะครับ เมื่อคลิปนี้จบแล้ว เมื่อคลิปนี้ใกล้จบแล้ว
คลิปนี้ก็ได้จบแล้วนะครับ
คลิปนี้จะจบ คลิปนี้จะจบตอน
ถ้าเกิดคุณอยากดูอีกคุณก็บอกผม คอมเมนต์ได้เลยนะครับ
ผมยังไม่รู้เลยว่า
กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
คลิปนี้จะจบเมื่อไหร่
บ๊ายบายนะครับ
แต่ว่าเมื่อจบแล้วคุณนั่งฟังเพลงก่อนนะ ผมบ๊ายบาย คุณคงสงสัยสิ ว่าทำไมผมยังอยู่ และทำไมคลิปนี้ยังอยู่ เพราะว่าผมทำคลิปนี้เพื่อให้คุณ ฟังเพลง แต่คลิปนี้ใกล้จะจบแล้ว เดี๋ยวผมขออธิบายอะไรก่อนนะ ในคลิปนี้จะมี part 2ถ้าเกิดคุณอยากดู part 2ผมขอไลค์ ผมขอ100ไลค์ได้ไหม ผมขอได้ไหม ผมขอจริงๆ ถ้าเกิดคุณอยากให้ผมทำ part 2ค่ะ ให้กดติดตามด้วยนะครับ ทุกคน เป้าหมายของผมคือ 50 subscribe นะครับ ไปกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับ